สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูตื่นกันหรือยังเอ่ย เดี๋ยววันนี้เราก็จะยังอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆนะคะ การบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆ เช่น นโม นโมเลขที่1 นิ่มเลขที่2 หรือถ้าใช้ในการแข่งขัน นโมวิ่งได้อันดับที่1 บุ้งวิ่งได้อันดับที่2 เกมวิ่งได้อันดับที่3 เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในแบบฝึกของเราหน้าที่5นะคะ แบบฝึกของเราหน้าที่5 เขามีนักกีฬากระโดดไกลอันนี้คือนักกีฬากระโดดไกลของแต่ละสีนะคะ นี่4คนนี้ 1 2 3 4 มี4คนนะคะ นักกีฬากระโดดไกลของแต่ละสีอันนี้สีเหลือง นี่คนนี้สีเหลือง ปออูนอปูน ปูนอยู่สีเหลือง ต่อไปคนที่2 ดออางอดัง ดัง ดังคือสีแดง แดงหรือชมพูนะคะ ต่อไป คนนี้ชื่อบุ้ง บออูงอบุงไม่โทบุ้งสีฟ้า บุ้งอยู่สีฟ้า และโต้ง ตอโองอโตงไม่โทโต้ง โต้งนี่จะอยู่สีเขียวนะคะนักเรียนดูตามคุณครู เวลาวิ่งกระโดดไกล วิ่งตื้อๆวิ่งมาจากตรงนี้ คนที่กระโดดได้ไกลจากตรงนี้ คนที่กระโดดได้ไกลที่สุดเลย คนที่กระโดดได้เป็นอันดับที่1เลยนี่จะอยู่ข้างหน้า นี่คือคนนี้ ก็คือตอโองอโตไม่โทโตนี่กระโดดได้ไกลสุดเลยก็เป็นที่1บุ้งกระโดดได้รองลงมาบออุงอบุ้งไม่โทบุ้งสีฟ้าก็เป็นอันดับ2ดัง สีแดง ดออางอดัง อันดับ3และปูนปออูนอปูนสีเหลืองอยู่อันดับ4เพราะว่ากระโดดได้ใกล้ที่สุด แต่เขาบอกว่ากระโดดไกลคำว่ากระโดดไกลก็คือคนที่กระโดดได้ไกลที่สุดได้ไกลกว่าเพื่อนเลยดิอยู่ข้างหน้าเพื่อนเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าผู้ที่กระโดดได้ไกลที่สุดจะเป็นผู้ชนะ คนที่ได้ที่1จะเป็นเหรียญทอง1คนที่1เนี่ยจะได้เหรียญทอง กระโดดได้ที่2จะได้เหรียญเงินหอรอเอีย ยอเหรียญงออือนอเงิน เดี๋ยวเราจะได้เรียนภาษาไทยหอนำอยู่นะคะ แล้วก็คนที่3เนี่ยจะได้เหรียญทองแดง คนที่1เหรียญทอง คนที่2เหรียญเงิน คนที่3เหรียญทองแดง เดี๋ยวนักเรียนมาดู เขาให้เราเติมคำลงในช่องว่าง เขาบอกว่าบรรทัดแรกเขาบอกว่ากระโดดไกลได้เป็นอันดับ1ใครกระโดดไกลได้เป็นอันดับ1คะ อันดับ1ก็คือไกลที่สุดคือใครคะ นี่คนนี้สีเขียว เราก็เอาชื่อเขาตรงนี้เนี่ยที่คุณครูวงกลมเนี่ยมาใส่ในนี้ คนที่กระโดดได้ไกลที่สุดก็คือสีเขียว ชื่อตอโองอโตไม่โท โต้งนะคะ อ่านว่าตรงเราก็เอาโต้งมาใส่เดี๋ยวข้อที่เหลือคุณครูก็จะให้ทำเองนะคะ แต่คุณครูจะอ่านโจทย์ให้นักเรียน ต่อไปข้อนี้กระโดดไกลได้เป็นอันดับที่2ใครได้เป็นอันดับที่2คะ นักเรียนก็ดูสีฟ้านั่นเองสีฟ้าชื่ออะไรอยู่ตรงนี้นักเรียนก็เอาชื่อเขามาเติมในช่องว่างนะคะต่อไปกระโดดไกลได้อันดับที่3จะได้เหรียญทองแดงเห็นไหมคะคนที่ได้ที่3จะได้เหรียญทองแดงคนได้ที่3ก็คือสีแดง สีแดงเขาชื่ออะไรนักเรียนก็เอาชื่อมาใส่ในช่องว่างตรงนี้นะคะ แล้วต่อไปดังนั้นดออ่างอดังนออ่านนอนนั้นไม่โทนั้นดังนั้นนะคะคนที่ได้เหรียญทองแดงคือใครได้เหรียญทองแดงคือใครเหรียญทองแดงก็คือคนที่ได้อันดับที่3ใครได้อันดับที่3นักเรียนก็เอามาใส่ในช่องว่าง ต่อไปได้เหรียญทองเหรียญทองคือ อันดับที่เท่าไหร่คะเหรียญทองคืออันดับที่1นักเรียนก็เอาคนที่ ได้ที่1เนี่ยมาใส่ในช่องว่างง่ายๆนะคะต่อไปคนที่ได้เหรียญเงินเหรียญเงินคืออันดับที่2นะคะเหรียญเงินคืออันดับที่2ก็มาใส่เติมในช่องว่างนะคะเอาชื่อเขามาใส่ในช่องว่างนะคะไม่ทันให้กดหยุดนะคะไม่ทันให้กดในโทรศัพท์ให้กดคลิปหยุดนะคะ ต่อไปดูหน้าที่6เมื่อกี้หน้าที่5ไปแล้วดูหน้าที่6การแข่งขันวิ่งเก็บของ การแข่งขันวิ่งเก็บของเหมือนเดิมสีแดงอันนี้ก็จะเป็นสีแดง สีเหลืองนี่สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีฟ้ามีสีฟ้าสีแดงสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน เติมตัวเลขแสดงจำนวน คุณครูจะอ่านโจทย์ให้นักเรียนแล้วก็ให้นักเรียนเติมนะคะเขาถามว่าบรรทัดแรกเขาถามว่าสีแดงวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนี่สีแดงวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะเราก็ไปดูสีแดงสีแดงอยู่ตรงนี้ เขาวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นเราก็มานับในวงกลม ในถาดวงกลมนี้สีแดงเก็บได้กี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ที่อยู่ในมือในหน้านี้เดี๋ยวให้นักเรียนตอบไปที่อยู่ในมือด้วยเพราะเขาก็เก็บได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสีแดงเก็บของได้9ชิ้นเราก็เติมเลข9ลงไปนะคะ ต่อไปข้อนี้ข้อที่2คุณครูเขียนข้อไว้ให้1 2 3 4เพราะมันอยู่คนละช่อง ข้อที่2เขาบอกว่าสีเหลืองสีเหลืองวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นสีเหลืองเก็บของได้กี่ชิ้นนักเรียนก็ดูสีเหลืองนับอันที่อยู่ในวงกลมแล้วก็ที่อยู่ในมือเขาด้วยนะคะต่อไปข้อที่3สีเขียวสีเขียวเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นเหมือนเดิมนับในวงกลมแล้วก็ในมือนะคะ ต่อไปสีฟ้า สีฟ้าวิ่งเก็บได้กี่ชิ้นเราก็ดู นับของในถาดวงกลมนี้ แล้วก็นับในมือเขาด้วยนะคะ เสร็จแล้วพอเราได้คำตอบจากช่องนี้แล้ว เขาก็จะมาถามในช่องที่2ตรงนี้ว่า สีแดงได้อันดับที่เท่าไหร่ สีเหลืองได้อันดับที่เท่าไหร่ สีเขียวได้อันดับที่เท่าไหร่ และสีฟ้าได้อันดับที่เท่าไหร่ จะรู้ได้ยังไง จะรู้ก็ต่อเมื่อนักเรียนเติมตัวเลขในทุกช่องตรงนี้ครบ ใครที่เก็บได้มากที่สุด ใครเก็บได้มากที่สุดเป็นอันดับที่1ใครเก็บได้มาก รองลงมาเป็นอันดับที่2ก็จะเป็นที่2เก็บได้มากที่สุดเป็นอันดับที่1เก็บได้มากที่2ก็จะเป็นอันดับที่2นั่นเองนะคะ นักเรียนก็เติมชื่อเขาไม่ใช่ เติมอันดับที่ให้เขานะคะ สมมุติว่าสีแดงเก็บได้อันดับที่1เราก็ใส่เลข1แค่นั้นนะคะอันนี้ก็ ทำหน้าที่5และ5ที่6เหมือนเดิม เมื่อวานเราฝึกท่องสูตรคูณแม่2ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้แม่5เอาแม่ที่มันท่องสามารถท่องง่ายๆได้ก่อน เดี๋ยวพอท่องได้แล้วเนี่ยท่องคล่องแล้วครูจะพา เดี๋ยวครูจะอธิบายว่าการคูณเนี่ยคืออะไรนะคะ ท่องสูตรคูณท่องตามคุณครูนะคะนักเรียน 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60ไม่ทันยังไงให้ย้อนกลับดูคลิปได้นะคะ แล้วก็กดหยุดได้นะคะสำหรับคณิตศาสตร์ของเราก็มีแค่นี้นะคะทำหน้า 5 หน้า 6 แล้วก็ฝึกท่องสูตรคูณแม่ 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ